สวัสดีครับ ไทยยามนี้มีแต่ภัยให้ตระหนก ทั้งเหนือใต้ออกตกถ้าสืบสาว มีแต่เรื่องอกระทึกว่ากันยาว ล้วนเรื่องราวอันว้าวุ่นแสนหมุ่นขุ่นมัว นับแต่ใต้สุดแดนเมืองสยาม เกิดเรื่องร้ายเลยลามต่ำทรามชั่ว เมืองใต้เรามีภัยร้ายแสนน่ากลัว มีกลุ่มโจรคนชั่วคอยป่วนเมือง ตะวันตกเหล่ามิจฉามาตั้งฐาน แม้จะต้านก็สุดทานมีแต่เรื่อง หอกข้างแคร่คอยแหย่ไชให้ขุ่นเคือง สร้างแต่เรื่องให้วุ่นวายไม่เว้นวัน ทางภาคเหนือน้ำบ่าไหลท่วมขัง ไหลพัดพาจนบ้านพังสุดไหวหวั่น ความเสียหายแต่ละปีอเนกอนันต์ ภัยน้ำท่วมโดยทั่วกันจนระงม ตะวันออกอีสานใต้จรดเมืองจันทร์ เกิดรบราฆ่าฟันกันขลม เพราะเร่ร้ายของเขมรและแนนล้ม ลูกหลานเด็กร้องระงมเจ็บระนาว ทุกเรื่องราวถ้าสืบสาวเพื่อศึกษา ถ้าพบเหตุแห่งปัญหาแล้วจะหนาว การที่ไทยใจดีในทุกคราว ขอให้ดูกันยาวๆอย่างเท่าทัน ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ มิตรภาพหาซื้อไม่ได้ มีแต่ใจให้แก่กัน รักษาไว้ให้มั่นคง คิดดี ทำดี พูดดี เป็นการให้พรตัวเอง ซึ่งเป็นพรที่ประเสริฐ ยิ่งกว่าพรใดๆ